สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำแซนวิชโบราณพร้อมกับสูตรน้ำสลัดอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆของแซนวิชโบราณก็จะมีดังนี้ค่ะไข่ไก่เบอร์ 0 เอาเฉพาะไข่แดง2ฟองนมข้นหวานพริกไทยป่นเกลือป่นน้ำมันพืชวันนี้ใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ น้ำส้มสายชูมายองเนสน้ำตาลทราย ขนมปัง sandwich หมูหยอง และโบโลน่าค่ะอันนี้คือสุกแล้วนะคะ เราต้องทำให้สุกก่อนไม่งั้นเวลาไปขายเขาจะบูดนะคะ ก่อนที่จะไปลงมือทำน้ำสลัดเราก็นำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟค่ะ รอให้เขาเดือดเพื่อว่าจะได้ตุ๋นน้ำสลัดนะคะ จากนั้นก็นำไข่แดงน้ำตาลทราย คนให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลทรายและไข่แดงเข้ากันดีแล้วเราก็เติมมายองเนสแล้วก็นมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำน้ำสลัดขึ้นไปตุ๋นเลยค่ะ ตุ๋นในน้ำร้อนจัดนะคะ ระวังจะลวกมือด้วยนะคะ ไม่ต้องให้เขาเดือดมากก็ได้ค่ะ คนแบบนี้ประมาณ7 นาทีนะคะ หรือว่าให้น้ำตาลละลายแล้วไข่สุกค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะเนื้อเนียนเลยค่ะ ปิดไฟแล้วก็ยกลงค่ะ แล้วก็เติมพริกไทยป่นและน้ำส้มสายชูค่ะคนให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยน้ำมันพืชค่ะ ทยอยใส่นะคะ ถ้าใส่ทีเดียวเขาอาจจะกระชอกนะคะ คนให้เป็นเนื้อเนียนเลยค่ะ ได้แล้วเราก็จะมาชิมรสชาติดูนะคะว่าเป็นยังไงค่ะ รสชาติอร่อยแล้วแล้วก็กลมกล่อมมากๆเลยนะคะ สียังไม่ได้ก็เติมสีเหลืองไข่ไก่ลงไปค่ะ วันนี้จะเติมประมาณสัก 6 หยดนะคะ ถ้าท่านใดต้องการสีเข้มกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะมาเตรียมทำ sandwich กันค่ะ วันนี้จะใช้เป็นแบบกล่องสามเหลี่ยมนะคะ จะใช้ sandwich ทั้งหมด 4 แผ่นค่ะ ก็จะเต็มกล่องพอดีนะคะ อันดับแรกเลยเราก็จะนำขนมปัง sandwich ลงมาทาด้วยน้ำสลัดก่อนค่ะ ทาให้ทั่วเลยนะคะ ทาเฉพาะด้านข้างในนะคะ ใส่โบโลน่าลงไปวันนี้ใช้ 2 แผ่นค่ะ จะใช้ 2 แผ่นหรือว่าแผ่นเดียวขึ้นอยู่ว่าเราขายในราคาเท่าไหร่นะคะ ถ้าทำทานเองก็ตามใจชอบเลยค่ะ แผ่นที่ 2 ก็ทาเหมือนเดิมค่ะ ทาด้านเดียวก็พอนะคะ ตามด้วยหมูหยองค่ะ สำหรับหมูหยองแนะนำให้ใช้แบบละเอียดนะคะ หรือไม่ก็เอากรรไกรตัดให้เขาขาดก่อน เพราะว่าเวลาเราหั่นเนี่ยเขาจะขาดค่อนข้างยาก แล้วจะทำให้ตัว sandwich นี่เขาเบี้ยวหรือว่าเขาอาจจะเสียทรงได้ค่ะ และวิธีง่ายๆสำหรับมือใหม่นะคะ นำแรปมารองที่จานก่อนค่ะ ก่อนที่จะทำ sandwich นะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็นำแผ่น sandwich ลงไปวางที่แรปค่ะ อย่าให้ล้นขอบนะคะ เวลาวาง อันนี้คือแผ่นสุดท้ายนะคะ เราก็จะทาแบบนี้ค่ะ แล้วก็คว่ำหน้าเพื่อไปประกบนะคะ แผ่นที่4นะคะ แผ่นนี้ เนี่ยค่ะ ถ้าแน่นแบบนี้ เราก็จะหั่นง่ายนะคะ สำหรับมีดในการหั่นก็จะเป็นมีดฟันใบเลื่อยนะคะ ที่ใช้ หั่นเค้กหรือว่า หั่นขนมปังนะคะ มือใหม่อาจจะมือหนักไปหน่อยก็ทำให้ขนมอาจจะแฟบนิดนึงนะคะ ถ้าหน้าขนมยังไม่เต็มหรือว่าหน้า sandwich ไม่เต็มเราก็นำหมูหยองมาโปะทีหลังได้ค่ะ แต่งหน้าให้สวยๆดูล้นๆนะคะ เวลาไปขายก็น่าซื้อด้วยค่ะ เสร็จแล้วก็นำลงใส่กล่องเลยค่ะ ใส่เฉพาะตัว sandwich นะคะ แรดไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็มาแต่งหน้านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาราดหน้า sandwich ให้ดูน่าทานเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือถุงแกงค่ะ ก็นำน้ำสลัดใส่ถุงแกงนะคะ ถ้าบ้านไหนมีหัวบีบก็ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ ตัดรูนิดเดียวก็พอนะคะ เพราะว่าน้ำสลัดเขาค่อนข้างเหลว ถ้าทำกว้างไปก็จะออกเยอะนะคะ ราดเฉพาะที่มองเห็น sandwich นะคะ แล้วก็แม็กเพื่อปิดกล่องค่ะ จะใช้เทปปิดก็ได้นะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับ sandwich สูตรโบราณ พร้อมกับสูตรน้ำสลัดอร่อยๆค่ะ ไม่ว่าจะทำทานหรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะ เหมาะมากๆสำหรับท่านใดกำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะ รับรองขายได้แน่นอนเพราะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ